มันต่อยอะไรอ่ะปิ้ว ชาร์จโดน จอดโชว์พี่มาละ อุ้ยไม่ตายเจ็บดีเจ็บดีเจ็บดี โอ้โห แปลงร่างกูท้ออะไรวะเนี่ย อุ้ยโดนสวยสวัสดีครับวันนี้อยู่ใน Blox Fruits ตื่นเต้นทำไมไม่รู้เหมือนกันกูดีดมั้งโอเคนะครับวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวผลที่โกงที่สุดใน Blox Fruits งงใช่ไหมผลแรงใช่ไม่ใช่ผลเสือเป็นผลมังกรมันคือผลแสงอะไรมึงเป็นอะไรไปไกลไปผมจะเปิดคลิปนี่นะครับผลแสงก็บอกเลยนะครับว่าโคตรจะโกงเลยนะครับก็เป็นผลที่มัน revamp มาใหม่นะซึ่งบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะฮะคุณสามารถเอาผลเนี้ยไป พี วี พี ได้ แล้วบอกเลยว่าโคตรโกง แล้วล่าโคตรดี skill แม่งโคตรไกลนะเว้ยโอเคมาเดี๋ยวเราจะพาไปลอง combo คร่าวๆก่อนนะจ๊ะสำหรับผลแสงนะก็เป็นผลที่แม่งราคาโคตรถูกแล้วก็แบบ เดี๋ยวเหยื่อละ combo โช ตายดูดิดูดิมันโกงเกินปุยมุ้ยอ่ะ ดูดิ ผลแม่งดีเว้ยแล้วแบบล่าโคตรได้อ่ะดูดิมันแบบ warp ได้บินได้อะไรเงี้ยเจ๋งจัด โอเคนะครับ ปิด พี พี ยัง ผลนายตะมุตะมิจังวะ มาแล้วครับเดี๋ยวจะสอน combo นะโอเคเดี๋ยวเขาปล่อยเขาฟาร์มก่อนเอ่อแถวนี้ไม่มี monster ให้ combo อ๋อมีมีมีเออต้องบอกของที่ใช้ก่อน มาสายฟ้าผลแล้วก็ดาบนะครับดาบคาตาคุริ ก็กีตาร์เนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะจริงๆอ่ะเอามาแบบโชโก้งั้นเลยนี่นะครับ combo ก็มีโอกาสหลุดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีโอกาสเบาเลยนะ ปึ๊บ เอาเปลี่ยนมาโอเคมา combo กด C แล้วก็ C แสง ก็ V อันนี้มันอาจจะช้านิดนึงนะแล้วก็กด X แล้วก็ Z แล้วก็ดึงดึงขึ้นมาก็ได้นะฮะแล้วก็กด X ดึงขึ้นมาแล้วก็กด Z อิเล็กโต โอเคก็หวังจะเข้าใจไม่เข้าใจเรื่องของมึงจริงๆมันไม่ต้อง combo ขนาดนั้นหรอกมันเป็นสายต่อนะผลแสงอะมันไม่จำเป็นต้อง combo ก็ได้นะ เฮ้ยตอนนี้ผลซูนอยู่ด้านล่างว่ะที่สามตัวเลยอะเรากลัวไหมอะถามเรากลัวไหมอะไม่กลัวเราเป็นเผ่าฟิตแมนกับค่าหัวหกล้านนะน่าจะไหวอยู่ ไอ้เหี้ยนี่ยืนนิ่ง เปิดพีพีดิ เชี่ย อะไรอะไรอะไรไอ้ เป็นไหนวะ อะไรอะไรทำอะไร combo อะไรอ่ะมีกีตาร์คนเดียวเหรอมีกีตาร์คนเดียวเหรอ นี่แล้วเราก็ยิงต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะแล้วกด V ลง นี่เราก็บินก็ได้นี่ก็เจ๋งมาดิ ฝีมือพี่อาจจะตกนิดนึงนะน้องๆไม่ได้เล่นมานาน เออ ทำอะไร โอ้ยโดนได้ไงวะนี่ไงยิงก่อนได้เปรียบ แล้วบอกเลยว่าบัฟหกเอ็มนะโคตรถึก มันไม่ได้อัพเอามันไม่มีท่านี้หรอท่าวีโมจิหรอ ไม่เคยเห็นมันกดใส่ผมเลยนะ เชียร์ละดูกดเขียนนี่เฮียเอ้ย สวยสวยสวย อือ เฮ้ยว้าว มันลุมมันมีสองตัวเฮียคนตัวไหนเป็นตัวไหนวะเนี่ย ไอ้ที่เสือมาเสือมาหนีเร็วโมจิ ไม่เป็นห่วงนะกูโดนลัดนั่นไงกูว่าแล้วคนเสือเมื่อกับกูสักดอกไหมตัดท้าถามแม่มึงอ่ะไม่เก่งมากมั้งเสือใช้ไส้บอกอีกน่าเกลียดเกินไปไหม มาดิเหี้ย มาโดนมาโดนมาโดน อือ มาดีเที่ยวมาดีเที่ยวเสือมาดีมาดี เอามันสวยเนาะ จังหวะนี้ก็ธนมิตรละ ไปไหนวะเฮียถ้าเกิดใครมีผลเสือขายก็ทักพี่หาพี่ได้นะครับ ถ้าเกิดพี่ต่อมานะ ไอ้เหี้ยเสือไอ้เหี้ยกาอากาศกูยิ่งเสียเปรียบสัส เกิดขอบพิกแมนโชว์ อ่ะโดนโดนไม่หลุดได้ไงวะไม่วิ่งไวเกินไม่หลุดวงไปเลยไอ้เหี้ย สวยทำดีน้อง สวย เอา เอาไปไหนแล้ววะ ตุ่มเจ็บหน้าเจ็บหน้า ยิงขัดกูทำไมอ่ะเหี้ยกูเขาพูดด้วยกันไม่ใช่เหรอเอาเหี้ยเสือนี่จะตายอยู่แล้ว เอาเอาสวยน้อง รัด เอาผิดตัวเหี้ยโทษ มันหนีไปได้เลยเสือมันหนีได้กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม โดนเอาไม่ตายเฮ้ย ถึกไปไหนวะไปไหนแล้ว เนี่ยบอกแล้วที่นี่รัดกูเวยที่นี่รัดกูแน่ดูทรงละ สวยจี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 ดึง ปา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  ดูดิแค่ต่อก็เจ็บแล้วอ่ะต่อก็ลองแล้วอ่ะ มันต่อยอะไรอ่ะปิ้ว ไม่โดนมา เอ้ย ชาร์จโดนไอ้เรียบร้อยกูกูเล็งอยู่กูเล็งอยู่ โอ้ยเหี้ย อืมกูก็ยิงได้สัตว์ยิงใส่มอน ไม่รู้กดก่อนโอ้ยมองไม่เห็น สวยเจ็บละ กูอยู่พวกใครกูไม่รู้แล้วยิงเป็นกูโดนตัด มันดึงไม่โดนวะมันแม่ชาร์จปึ้ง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  เจ็บเอ้านี่จะเสือได้คิวเลยแม่ไม่งานกูออกมาดิเสือ ตุ่ม เรียบร้อย ไม่หายไปไหนแล้ววะสัตว์ ปึ้ง มาดิเสือสู้แสนได้หรือถามจริง ไอ้เหี้ยดาบที่มาไงเนี่ย เออเอาขัดทำไมน้อง มีคนตัวเนี้ย เออ ดูนะครับน้องๆคนแสงก็สามารถบินหนีได้นะครับ แล้วก็ น้องๆสามารถยิงจากระยะไกลได้นะครับ แบบนี้ปิ้วปิ้วปิ้วไงโดนโอ้โหสี่พัน ไอ้ที่ไม่ใช่แล้วหรอกไม่โดนมอน <laughs> กูว่าไม่โดนมอนนี่จริงเลยรอกูดูเฮ้ยกูวิ่งช้าใช่ไหม โอ้ยมองไม่เห็นเลยแสงมันสว่างจ้า อีกตัวก็มิงอีกตัวก็เสืออีกกูฟิตแมนยัดแม่ อุ้ยสวยเอาสวยเอาเสือทำไมอ่ะเสือ เสือมันก็เบาๆอยู่ จังหวะนี้แหละ ช็อตโชว์พี่มาละ ช็อตโชว์พี่มาละ อุ้ยไม่ตาย นี่มันยังไม่ตายเหรอ อืออืออือพี่คิวใส่เต็มที่อย่าโดนหมด Dynamic Arrow นี่ไง จริงๆมันชื่อ Divine Arrow นะครับแต่พี่จะอ่าน Dynamic Arrow นะน้องๆมาไอ้สัตว์เสือไอ้ที่นี่ทำไรไอ้ที่นี่ทำไร ปิ้ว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 โดนเดินไม่ออกเอาดาบขัดทำไมอ่ะปิ้วปิ้วปิ้ว ดูดีมันตอดโคตรดีนะเว้ยคุณแสงอ่ะ มาดิ มาดิ มึงมา ฮึบ ฮึบ ดึง เรียบร้อยโดนกูซะ เจ็บเจ็บใครเจ็บไม่รู้แล้วจังหวะนี้ไล่ล่าเสือเจ็บไอ้เหี้ยเสือเจ็บเสือวิ่งโคตรไวเลย รอก่อน อ่าอ่าอ่าเป็นไรเป็นไรเอาเอาวืดวืบวืบมีคนมีคนจะหลับมีคนจะหลับครับคุณหมอ คุณหมอมีคนจะหลับครับ ตัดเคนหมดจังวะถ้าเกิดเคนหมดอะพี่จะกลับมาทุ่มนะ อ่า ปิ้ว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 โดนปัดเคนปัดเคน โอ้โหเสือแม่งเคนมาเคนมาเคนมา อยากเออผมลืมใส่แว่นดูฟ้านี่เนี่ย อ้าวโดนนะโอ้โหเฮ้ยเพียงโดนหน่อยเหรอวะ โดนแล้ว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  กูมองมาหุ้งเครื่องเลยเนี่ยเฮ้ยโจรโจรบูโจรโจรบูถังไม่รู้ไม่สนไม่แคร์ นี่ไง เจ็บดีเจ็บดีเจ็บดี โอ้โหเสือวิ่งไวไปเปล่าวะ โดน เคยเจอปะล่ะคนวิ่งไล่เสือนี่วิ่งได้วิ่งไปวิ่งได้วิ่งไป วิ่งได้วิ่งไปวิ่งได้วิ่งไป วิ่งได้วิ่งไป รู้เห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้ว เอ้าปิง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 
เออ
โอ้โหเว้ย อ่าโดน โอ้โหไม่มีตายถามจริงเถอะเซิร์ฟก็ปิงนี่เนี่ย โอ้โหแปลงร่างสุดท้อเลยเนี่ย โดนสวย อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ทันไปตีไพลงไพลิตแล้วก็เข้าเลยเหี้ยไปแล้วไม่สู้แล้วขี้เกียจ อะไรจะเอาไงจะเอาไงจะเอาไง จะเอาไง มาดิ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  ดึง ไม่เชิง combo นะแสงมันมันสายตอดมากกว่า มัน combo เดียวไม่ตายนะ มาดึงนะคือดึงนะคือดึงนะ ทีนี้หนีไง หนีเหรอไอ้สัตว์ตายเหี้ย โอเคนะครับใครที่ชอบ combo นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์พี่ด้วยนะครับ ไปหาเล่นกันได้เด้อสำหรับผลแสงนะฮะเป็นผลที่ดีมากๆแล้วก็แนะนำอีกผลหนึ่งเลย